เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดีร่มรื่นมากเลย สไตล์รีสอร์ทครับ อยู่บ้านเหมือนได้ไปเที่ยวรีสอร์ทเลยทีเดียวนะครับ แปลงนี้ เจ้าของขายกันด่วนๆเลยครับ ลดราคาครับจากเดิม เปิดกันอยู่ที่หกล้านห้าแสนบาทครับ ตอนนี้ลดด่วนๆครับ เหลือเพียงสามล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเอง จากหกล้านห้าเหลือสามล้านห้าเท่านั้นครับ ราคานี้โซนนี้แทบจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ บ้านพร้อมที่ดิน เป็นบ้านสวนพื้นที่เกือบสามไร่เลยนะครับ กับบ้านสวยๆครับ ที่ดินเป็นโฉนดนะครับ เป็นโฉนด ขายพร้อมบ้านหนึ่งหลัง ตัวบ้านมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ พื้นที่สวนกว้างๆแบบนี้ครับ มีบ่อเลี้ยงปลาด้วย จะดัดแปลงทำเป็นที่นั่งเล่น ปลูกศาลาริมสระได้สบาย อยู่ในสวนก็สวยครับ วางระบบจัดไว้อย่างดี สวยงามมากๆครับ มีบริการสินเชื่อให้ด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอแม่ริมครับ แม่ริมใกล้ตลาดใกล้เซเว่น ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย พื้นที่เยอะอยู่นะครับ เกือบสี่ไร่ครับ กับบ้านหนึ่งหลังขายเพียงสามล้านห้าแสนบาท จากเดิมหกล้านห้า บ้านยังสวยสภาพดี สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ